ประมวลภาพผลงานและภาพความประทับใจในปีการศึกษา 2565 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ในปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะ ความรู้ความสามารถ ให้กับนักเรียนโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาทุกระดับชั้น วันนี้ในกิจกรรมมหกรรมภูมิปัญญาทางภาษาและวัฒนธรรม คุณครูขอย้อนภาพความทรงจำ ประมวลภาพความประทับใจ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ ระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน ถึง 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นการรำลึกถึงครูกรสุนทรภู่ และส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางภาษา โดยมีกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย ได้แก่ การแข่งขันคัดลายมือ การแข่งขันเขียนเรียงความ การแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ การประกวดวาดภาพตัวละครวรรณคดี และการแข่งขันตอบปัญหาวรรณคดี นอกจากกิจกรรมการแข่งขันแล้ว ยังมีกิจกรรมการแสดงละครเวที เล่าเรื่องวรรณคดี ผ่านเวทีการละคร บูชาครูกรสุนทรภู่ เรื่องขุนช้างขุนแผน และพระอภัยมณี โดยคณะละครเวทีวรรณคดีสัญจร ชุมชนละครมรดกใหม่ สร้างความประทับใจให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น กิจกรรม ค่ายต้นทางนักเขียนปี 2 หลังจากกิจกรรมค่ายต้นทางนักเขียน ตอน ชุมแสง ตามรอยกรงกรรม เมื่อปีการศึกษา 2562 ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากจากว่าที่นักเขียน ในปีการศึกษานี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จึงได้จัดกิจกรรม ค่ายต้นทางนักเขียนปี 2 ตอน นิราศสมุทรสงครามกับสารคดีท่องเที่ยว ซึ่งยังคงได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากว่าที่นักเขียนตัวน้อย พวกเราได้ไปทัศนศึกษาที่วัดจุฬามณี เรียนรู้การย้อมผ้าด้วยเปลือกไม้ป่าชายเลน เรียนรู้ค่านิยมการท่องเที่ยวแนวใหม่ที่บัฟฟาโลคาเฟ่ เพื่อนำกลับมาสร้างสรรค์ผลงานเขียน ทั้งยังได้ร่วมเสวนาวิชาการ เพาะกล้านักเขียนกับนักเขียนอาชีพ ได้รับเกียรติจากคุณอเนก นาวิกมูล ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์อีกด้วย นับว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าของต้นกล้านักเขียนทุกคน กิจกรรม ค่ายพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ผ่านการแสดงละคร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรม ค่ายพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ผ่านการแสดงละครสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยมีกิจกรรมเวิร์กช็อป ร้อง เล่น เต้น รำ ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์นำไปสู่การแสดงละครในรูปแบบใหม่ ได้รับเกียรติจากวิทยากร จากคณะละครมรดกใหม่ และวิทยากรพิเศษ ชาวเอสโตเนีย จากประเทศเอสโตเนีย ระหว่างวันที่ 3-4 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 กิจกรรม เทศกาลละครสุกดิบ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่มีความสนใจในการพัฒนาการแสดงละครจำนวน 10 คน เข้าร่วมเทศกาลละครสุกดิบ และงานไหว้ครูมรดกใหม่ 2566 พร้อมนำการแสดงเรื่อง มัทนะพาธา ไปร่วมแลกเปลี่ยนและสานสัมพันธ์ ระหว่างเครือข่าย และชุมชนบ้านเรียนมรดกใหม่ ระหว่างวันที่ 14-15 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ บ้านเรียนละครมรดกใหม่ จังหวัดปทุมธานี การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐมกลุ่ม 1 สรุปผลการแข่งขันได้ 5 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง 2 เกียรติบัตรเข้าร่วม ซึ่งรายการพินิจวรรณคดี ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับชาติ ณ จังหวัดราชบุรี มอบเกียรติบัตรและแสดงความยินดี คณะผู้บริหารและคณะครู ร่วมแสดงความยินดี มอบรางวัลและเกียรติบัตร ให้แก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย เนื่องในกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมค่ายต้นทางนักเขียน กิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ผ่านการแสดงละคร และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 กิจกรรม ผลงาน และความประทับใจทั้งหมดในปีการศึกษา 2565 นี้ เป็นสิ่งที่คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตั้งใจที่จะมอบความรู้ พร้อมใจที่จะพัฒนาทักษะ และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักเรียนกำแพงแสนวิทยาทุกคนนะคะ สำหรับปีการศึกษา 2566 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีกิจกรรมดีๆ ที่จะมอบให้กับนักเรียนเช่นเคย รอติดตามและมาร่วมกันพัฒนาทักษะภาษาไทยของตนเองกันนะคะ สวัสดีค่ะ